หยุดคุณนะหยุดหยุดแหกปากหยุดแหกปากเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้น ฉันเอามีดปาดคอแกขาดแน่
คุณอาคะ ปล่อยพินนี่ไปเถอะนะ คุณอาอยากได้อะไร เราค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะคุณอา
หยุดพูด แล้วพาฉันออกไปจากเคหาสน์บ้าๆนี่ซะ ฉันอยากเจอลูกฉัน ลุก ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ คุณอา หยุดหยุดร้องเดี๋ยวนี้หยุดร้องเดี๋ยวนี้ แล้วพาฉันออกไปข้างนอก แล้วเดินออกไป เนี่ยอย่าแหกปาก อย่าแหกปากนะ
คุณประพิมพันธ์ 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 คุณทำอะไรคะคุณลงมาที่นี่ได้ไง
ฉันไม่ใช่ประพิมพันธ์ ฉันจะกลับบ้าน อย่ามาขวางทางฉันนะ ไม่งั้นอีนี่ตาย
พี่สาวนะคะช่วยพินนี่ด้วยนะ
นี่ ใจเย็นนะคะ คุณอาครับ ผมว่าคุณอาวางมีดลงก่อนแล้วเรามาพูดกันดีๆดีกว่าไหมครับ
กุ้งรู้นะคะ ว่าคุณไม่ได้อยากทำร้ายใครแบบนี้ วางมีดลงเถอะนะคะ กุ้งสัญญาค่ะ ว่ากุ้งจะเป็นคนพาคุณกลับบ้านเอง คุณประพิมพันธ์
กูบอกว่ากูไม่ใช่ประพิมพันธ์ กูจะกลับบ้าน กูจะกลับไปหาลูกกู ลูกกูอยู่กระบี่กูจะไปกระบี่กูจะกลับกระบี่ พากูออกไปไปเดี๋ยวออกไป เอาฉันออกไปข้างนอก
พินนี่ พินนี่ลูกมา นี่ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยปล่อยลูกฉัน ปล่อย
วางมีดลง เธอต้องการอะไร เธอบอกฉันมา ฉันให้เธอได้ทุกอย่าง
ฉัน อยากให้ แกทั้งสองคน ได้รู้สึกเหมือนกับฉัน ว่าการที่ต้องสูญเสียลูก มันเจ็บปวดขนาดไหน
ยิ่งค้นก็ยิ่งเจอ